โอเคครับผมก็กราบสวัสดีวัยรุ่นหน้าตาดีกันทุกๆคนด้วยนะครับ โอเคครับผมตอนนี้เราอยู่กับเกม Truckers of Europe 3 นั่นเองนะครับผมโอเคครับผมตอนนี้เรากำลังรับชมอยู่ช่อง 144p นะครับผมมาถึงตอนนี้แล้วใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณล่วงหน้าด้วยนะครับผมเอาง่ายๆเลยนะตั้งแต่พี่เล่นเกมนี้มาตั้งแต่กี่ปีว่าจะ2
Okay.
ปีได้ละมั้งเนี่ยโอ้โหโคตรนาน เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวพี่จะมารีวิวห้องคนขับในห้องคนขับเนี่ยมันลักษณะของห้องคนขับเนี่ยมันจะแตกต่างกันยังไงแตกต่างกันมากแค่ไหนนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับผมอันดับแรกเลยก็คือคันแรกเลยนะนี่มันจะมี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 10โอ้โห15คันเลยเหรอวัยรุ่นโอ้ my god 15 คันเลยเหรอวะคันแรกเลยนะผมนี่คันนี้เลยนะไล่ไปทีละคันเลยนะผมนี่ซื้อเลยนะครับผมเงินเราเยอะเดี๋ยวเราพี่ว่าพี่ save เก็บไว้แล้วนะผมเพราะว่าถ้ารถคันไปปุ๊บเดี๋ยวเราค่อยโหลดทีหลังนะฮะทีหลังนะฮะไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงว่าเงินพี่จะลดนะครับผม พี่มีเทคนิคของพี่อยู่นะปรับกล้องไงพี่ลืมเลยโอ้เมาโอเคโทษทีวัยรุ่นนี่นะฮะรถรุ่นแรกนะครับผมโอ้โหนี่เพื่อเป็นแนวทางนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะซื้อนะครับผมรถคันนี้นี่ดูภายในนะครับนี่นะพี่จะรีวิวเฉพาะภายในนะวัยรุ่นอุ้ย อุ้ยมีที่นอนโอ้โห เหมือนจริงจัดเลยว่ะคนดูเนี่ยดูดิตรงนี้ก็โล่งๆเลยนะคอนโซลกลางนะโอ้โห my god มีเบาะข้างๆกระจกด้านข้างนะฮะโอ้โห อุ้ยบรรยากาศดีว่ะรถคันนี้ ทรงจากเก่าๆหน่อยแต่บรรยากาศมันดีนะคนดู ดูดินี่นะ รุ่นแรกเลยนะผมนี่ ข้างในรถโอ้โห อุ้ยมัน ชีวิตจริงนี่คือแบบนอนได้นอนไปแล้วนะเนี่ยรถคันนี้โอ้โห my god ดูนะฮะโอ้โหนี่นะให้อีกรอบ เผื่อใครตัดสินใจอยากจะซื้อคันนี้นะครับผมนี่นะภายในนะครับผมดูคลิปนี้จบเลยนะครับผมเผื่อใครอยากได้นะนี่ ประมาณนี้นะ ต่อไป
Okay.
เฮ้ยคันที่2นี่อันนี้รุ่นมอน <laughs> ต่อเลยนะครับผม นี่นะครับผมเดี๋ยวเราดับเครื่องก่อนมันเสียงดัง ขออภัยนี่นะฮะคันนี้นี่นะคันที่2นะครับผมนี่สภาพภายนอกเผื่อใครตัดสินใจอยากจะได้นะครับผมนี่ โอ้มันก็สวยอยู่นะคนดูคนรถรุ่นนี้เฮ้ยพี่ยังไม่ได้เคยเล่นรุ่นนี้เลยหรือเปล่าวะเนี่ยใช่ไหมเฮ้ยรถรุ่นนี้พี่ยังไม่เคยขับเลยนี่ว่าตั้งแต่พี่ทำคลิปมาเนี่ยรถรุ่นนี้พี่ยังไม่ได้เล่นเลยนะหรือเปล่าวะหรือพี่เคยเล่นแล้วใครเคยดูก็คอมเมนต์หน่อยนะพี่ก็ไม่รู้ว่าพี่ก็จำไม่ได้ว่าเคยเล่นหรือเปล่าดูภายในครับผม โอ้โห VIP จัดคนดูดูกระจกดิดูดิโคตร VIP อ่ะโอ้โห my god โอ้โห โคตร VIP สลูปเปิดได้ด้วยเนี่ยดูจากทรงเนี่ยข้างบนเนี่ยสลูปเนี่ยไอหลังคาบนเนี่ยน่าจะเปิดได้นะคนดู นี่นะฮะโอ้โหข้างหลังมีโอ้โหดูข้างหน้า ข้างหน้าซูมได้ปะซูมไม่ได้นะคนดู คนดูไปซูมมาเองนะ โหไม่ก็เดี๋ยวถ้าเปิดไฟไงวะปึ๊บนี่คนดูเปิดไฟแล้วนะเปิดไฟนะฮะตีไฟเลี้ยว นี่นะไฟเลี้ยวก็ติดนะ GPS อยู่ตรงไหน GPS อยู่ตรงจอกลางนะครับผมนี่ถ้าใครไม่เห็นนี่นะ GPS อยู่ตรงกลางเดี๋ยวพี่สตาร์ทรถให้ดู รุ่นนี้เดี๋ยวพี่แม่งเหมือนเป็นเซลล์ขายรถอะนี่ <laughs> นี่นะฮะโอ้โห จอมอนิเตอร์ โอ้ my god นี่นะฮะเหมือนเคยขับอยู่นะรุ่นนี้นี่เออว่ะดูงี้เราสตาร์ทรถให้ดูดีกว่า นี่นะภายในครับผมแอร์เย็นฉ่ำแล้วนี่มีเก๊ะด้านบนด้วยนะครับผมเผื่อใครตัดสินใจอยากจะซื้อนะครับผมนี่ มีที่นอน2ชั้นนะครับ ชั้นบนกับชั้นล่างนะเบาะ ผ้ากำมะหยี่นะครับผมพรีเมียมพรีเมียมเลยครับนุ่มๆนุ่มๆเด้งๆดึงๆเลยนะครับผมโอ้โห ดูคอนโซลนะครับผมโอ้โหนี่สวยงามอลังตานะครับผมสำหรับรถคันที่2นะครับผม นี่ จบต่อไปนะครับผมคันที่3 1 2 3นี่นะเฮ้ยคันที่2อ๋อคันที่3ถูกแล้วนี่นะคันที่3คันที่3นี่น่าจะเหมือนคล้ายๆกันนะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตซื้อเลยเลี้ยวๆครับผมเลี้ยวๆเลี้ยวๆขออนุญาตดับรถดู ข้างนอกนี้นะฮะไอตัวสแกนเนียตัวนี้จะเป็นตัวเล็กนะครับผมมันจะมีตัวเล็กกับตัวใหญ่นะผมนี่อันนี้คือตัวเล็กนะ ตัวเล็กนะครับผม ตัวเล็กนะครับผมใครอยากตัดสินใจซื้อนะครับผมนี่30,000 35,000ใช่ปะ3หรือ30,000วะพี่จำผิดละนี่นะ ประมาณนี้นะครับผมนี่ไปดูภายในกันนี่นะฮะภายในเหมือนตัวท็อปอะคนดู นี่นะ คล้ายๆตัวท็อปนะคนดูเดี๋ยวพี่เปิดไฟนะนี่นะเปิดไฟเรียบร้อย นี่นะรีวิวโอ้โหเกียร์ด้านบนเยอะมากนี่นะฮะโอ้โห กระจกนี่โคตรพรีเมียมเลยกระจกมองข้างรถ เนี่ยคอนโซลก็จะมีลายคาดตัดแดงนะครับผม สวยงามปุ่มกดกระจกโอ้โหอย่างสวยเลยว่ะคนดูดูฝั่งนู้นดิโอ้โหเอ็นเบาะอุ้ยดูที่นอนตรงนี้ดิ โอ้ my god โอ้มีชั้นเดียวนะครับผมนี่ชั้นล่างนะครับผมนอนได้เลยครับผมนี่ข้างบนก็จะเป็นเก๊ะเก็บเสื้อผ้านะโอ้โหเฟี้ยวจัดเลยว่ะคนดู อุ้ยรุ่นนี้น่าซื้ออยู่นะ นี่นะมีชั้นวางแก้วด้วยนะผมนี่ ชั้นวางแก้วแก้วกาแฟแก้วกาแฟเวลาขับรถง่วงนะเนี่ยนะ ดูนะโอ้โหขับรถเพลินๆนะโอ้โหหยิบแก้วกาแฟเงี้ยโอ้โหปรับ เปิดเพลงเงี้ยปรับองค์ปรับแอร์ดูดิโหนี่ข้างๆก็นั่งสบายโอ้โห VIP จัดว่ะรถรุ่นนี้ ยืนได้นะรุ่นนี้ยืนได้ใช่ไหมนี่ยืนได้นะส่วนสูง ยืนได้นะ อุ้ยเฟี้ยวจัด XR Smart Dog อุ้ยสวยว่ะ นี่นะสำหรับสแกนเนียตัวเล็ก เดี๋ยวเราไปดูสแกนเนียตัวใหญ่กันนะครับผมต่อไปคันที่4นะครับผม1 2 3 4นี่นะสแกนเนียตัวใหญ่นะผมนี่คันนี้นะครับผมภายนอกไปรับชมกันชิวๆนะครับผมคลิปนี้เผื่อใคร แบบลังเลอยากจะซื้อรถนะ เผื่อใครอยากซื้อรถนะผมนี่เดี๋ยวพี่จะมารีวิวให้ดู เป็นเขาเรียกว่าอะไร แนวเป็นแนวทางผมตัดสินใจซื้อรถนะฮะนี่สแกนเนียครับผม อันนี้จะเป็นตัวใหญ่มันจะสูงกว่านะนี่ประมาณนี้นะผมไปดูภายในกันนี่นะผมภายในเปิดไฟครับผมนี่ขออนุญาตดูหน้าปัดมันต่างกันปะ นี่นะครับผมนี่ พี่ว่ามันต่างจากรุ่นมันไม่ต่างนะพี่ว่าใช่ไหมไม่ต่างกันนะสำหรับตัวเล็ก ตัวท็อปน่าจะสวยกว่านะครับผมเพราะว่ามันใหญ่กว่านะนี่เหมือนกันนะภายในห้องคนขับนะครับผมนี่เหมือนกันคล้ายๆกันนะนี่ คาดแดงเหมือนกันนะครับผมนี่คอนโซลนะครับผมโอ้โหกว้างขวางมากยืนได้นะครับผมนี่มันจะสูงกว่านะครับผมนี่ประมาณนี้นะ ประมาณนี้เลยนะครับผม สำหรับสแกนเนียตัวท็อปตัวใหญ่นี่นะ ใครอยากซื้อก็จัดเลยนะผม 36,000 นี่นะครับข้างหลังโอ้ my god เป็นรุ่นที่พี่ชอบมากนะครับรุ่นนี้มันหล่อนะแต่งแล้วหล่อดีประมาณนี้นะครับ ต่อไปครับผมคันที่5 1 2 3 4 5นี่คันนี้นะว่าไอ้สองไอ้พวกนี้น่าจะเหมือนกันว่ะคนดูเนี่ยสังเกตด้านในนะมันจะเหมือนกันนะ นี่นะ คือว่าโมเดลด้านนอกมันแตกต่างกันเฉยๆเหมือนกันนะคนดูเหมือนกันนะเหมือนกันพี่จะไม่รีวิวเยอะนี่เดี๋ยวพี่เอาตัวท็อปไปเลยตัว2023นะ มา เอาตัวท็อปไปเลยตัวล่าสุดมันจะนานไงไม่ใช่หรอก เรียวๆ เร่งรัดแบบรัดๆไปเลยนี่นะฮะตัวนี้นะฮะรุ่นอะไรนะพี่ก็ลืมละ <laughs> รุ่นอะไรวะแป๊บนึงนะ สแกนเนียเหรอสแกนเนียตัว RT ไอ Legend ใครรู้ก็บอกพี่นะพี่ไม่ค่อยชำนาญเรื่องรถ รุ่นรถหัวลากสักเท่าไหร่นะต้องขออภัยนะคนดูเพราะว่าพี่ ถามว่าพี่ ไม่ค่อยได้เข้าวงพี่ไม่ใช่คนในวงการรถหัวลากแต่พี่ชอบนะแต่พี่อยากเรียนรู้มากนะคนดู แนะนำได้นะครับผมนี่ เนี่ยผมภายในนะฮะเปิดไฟแป๊บนี่ รุ่นนี้พี่มีอย่างวะเหมือนพี่จะมีเพราะว่าพี่ทำคลิปว่าซื้อทุกอย่างที่มีในเกมอ่ะพี่ทำคลิปไปแล้วนะคือพี่มีจะมีอยู่พี่มีอยู่แต่ว่าพี่ยังไม่น่าจะได้จะขับ หรือว่าขับแล้วนี่นะ นี่นะครับผมภายในนะผมนี่คอนโซลปุ่มด้านกดด้านข้างไม่มีว่ะคนดูนู่นมีข้างหน้านะนี่นะปุ่มกดกระจก นี่ฮะโอ้ข้างล่างดูคันเร่งเห็นไหม พื้นมันพรีเมียมมากเวลาคนดูพื้นมันพรีเมียมมาก มีที่วางแก้วนะฮะแล้วก็มีที่วางเอกสารนะครับผมนี่เห็นไหม คอนโซลกลางก็จะโล่งหน่อยแล้วมันใส่เกียร์ยังไงวะรุ่นนี้อ๋อโอ้ my god ออโต้ อุ้ย ดูนะฮะโอ้โหไม่ก็เกะด้านบนโอ้โหกว้างขวางมากคนดู ดูสูงมากเตียงนอน2ชั้นนะครับผม นอนชั้นบนก็ได้ชั้นล่างเอาไว้เก็บของนะโอ้โหรถรุ่นนี้ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวเชียวนะครับผม ดูดิยืนได้นะรถรุ่นนี้ ถามว่าจะขึ้นยังไงพี่ก็ น่าจะกระโดดขึ้นไปเลยนะผมที่นอน <laughs> สวยงามดูครับเบาะโอ้โหน่านั่งมาก ใครนั่งข้างๆนี่ถือว่าสบายครับผมโอ้โหนั่งเล่นเกมดูดิแล้วดูจอเอ้ยไม่ใช่ดูจอ ดูด้านหน้าดูกระจกด้านหน้าดูดิมันกว้างมากมันมองแบบเหมือนเราได้ไปอวกาศอ่ะเข้าใจปะเนี่ยดูดิ เหมือนไม่ได้นั่งรถอ่ะดูดิเห็นไหมนั่งคนขับนะมุมมองคนขับนะเอ้ยมุมมองคนนั่งซ้อนนะดูดิคนดู เห็นไหมมันโล่งไปหมดอ่ะดูดิ มันบางมากโอ้โหสุดยอดเกมมือถือนะครับย้ำว่าเกมมือถือโอ้สวยจัดดูดิ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับผมสำหรับใครที่สนใจครับสำหรับสแกนเนีย2023นะครับผมโอเคประมาณนี้2009 2000อะไรก็คอนโซลน่าจะเหมือนกันนะครับผมเหมือนกันนะ นี่เป็นแนวทางนะครับผมสำหรับใครที่ตัดสินใจอยากจะซื้อรุ่นอะไร ประมาณนี้นะไปรุ่นนี้นะครับผมรุ่นเมอร์ชลิต แอนสตาลิสรุ่นอะไรวะตาดาวฮะรุ่นตาดาวครับผมพี่เรียกว่ารุ่นตาดาวนะนี่รุ่นนี้นะครับผมมาเดี๋ยวเราไปรับชมกันภายในจะเป็นยังไงนะครับสวย รุ่นนี้สวยนะครับผมนี่ให้ดูด้านข้างครับผม วันนี้พี่จะมาเป็นเซลล์ขายรถ <laughs> นี่นะครับรุ่นนี้ครับคุณลูกค้าดูเลยนะครับคุณลูกค้ารุ่นนี้ถือว่าดีมาก VIP จัดเลยนะฮะคุณลูกค้า รถตัวถังจะใหญ่มากเลยนะคุณลูกค้า body ใหญ่มากรถรุ่นนี้สะดวกสบายนะฮะไปดูด้านในกันนะฮะคุณลูกค้า นี่ครับสำหรับคุณลูกค้าที่จะตัดสินใจนะครับผมนี่ทางเราก็จะ รีวิวให้ดูนะครับผมนี่เก๊ะด้านบนนะครับสะดวกสบายนะครับผมมี3เก๊ะนะครับที่จะใส่นะครับผม นี่ฮะข้างบนก็เตียงนอนก็จะมี2ชั้นนะครับผมเผื่อมาพาเมียน้อยเมียหลวงก็แยกที่นอนกันได้นะครับผมเมียน้อยนั่งบนเอ้ยเมียน้อยนอนบนเมียหลวงนอนล่างนะฮะ <laughs> กิ๊กนั่งข้างๆนะครับผมส่วนเราขับรถนะคะโอ้โหเฟี้ยวจ้าด หยอกหยอกนะครับผมไม่ดีไม่ดี เปิดไฟครับผมนี่เดี๋ยวพี่เปิดไฟดูนะนี่อุ้ยรุ่นโอ้โห อุ้ยสวยอยู่นะรุ่นนี้พี่ว่า นะมีปุ่มกดกระจกด้านข้างนะนี่เห็นไหม ปุ่มกระจกด้านข้างมีมือจับเปิดประตูนะฮะโอ้โหกระจกใหญ่ด้วยกระจกข้างนะฮะคนดู นี่นะเกียร์ด้านบนโหคอนโซล มีแก้ววางกาแฟนี่นะมีเกียร์ ให้ใส่แล้วก็มีปุ่มต่างๆนะฮะคอยคอนโซลรถปุ่มหัวลากหัวแล้วก็หางนะครับผม นี่นะโหดู เบาะน่าจะเบาะกำมะหยี่นะครับผม ไม่ใช่เบาะหนังเบาะกำมะหยี่เบาะผ้ากำมะหยี่นะโอ้โหนุ่มๆเลย บอกได้เลยว่านุ่มๆ นี่นะกระจกข้างใสปิ๊งนะครับผม แล้วก็จะมีโน้ต มีสมุดโน้ตนะครับผม แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ หน้ารถนะครับผมเห็นไหมตรงกลาง เซ็นเซอร์อะไรไม่รู้พี่ก็บอกไม่ถูกนะครับผมนี่เพราะว่าพี่ไม่ได้เป็นเซลล์เอ้ยพี่เป็นเซลล์ดีกว่าลืมไปนี่นะครับโห น่านั่งนะคนดูยืนได้นะผมรถรุ่นนี้ยืนได้นะฮะยืนได้ยืนในรถได้ครับผมเสื้อผ้าเก็บได้เลยนะครับผมนี่ แม่นงแม่น้อยเมียหลวงก็นอนบนล่างๆก็จัดแจงกิ๊กนั่งข้างๆนะครับผมโอ้โห my god
Nope.
เฟี้ยวอ่ะคอนโซลสวยนะรถรุ่นนี้ บอกได้เลยว่าน่าจับตามองคันนี้มากเลยนะผมทีเดียวเชียว VIP จัดเลยว่ะโหสวยจัด สวยจัดสวยจัดบอกได้เลยว่าสวยจัด อุ้ยพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะตั้งแต่เล่นเกมมาเนี่ยว่ารถแต่ละรุ่นนี่ มันห้องคนขับมันแตกต่างกันยังไงมันก็แตกต่างอยู่นะคนดูดิเห็นไหมมันสวยคนละแบบอะเราชอบแบบไหนดูดิเตียงนอนมันไม่เหมือนกันนะคนดูดิ แล้วเบาะมันจะไม่เหมือนกันนะเบาะที่นั่งเนี่ยดูดิ ว่ะเข้าท่าว่ะคนดูเกมเขาใส่ใจดีนะ นี่จบไปแล้วนะผมสำหรับรถตาดาวนะครับผมของเรานั่นเองรถตาดาวแล้วใช่ไหมเมื่อกี้รถตาดาวนะครับผมนี่ ตาดาวคันนี้นะผมต่อไปตาดาวคันที่ <laughs> เอล็อกนะครับผมนี่นะใครตัดสินใจแล้วผม 18,000 นะครับผมสำหรับคันนี้นะ ที่จริงพี่ชอบแบบรีวิวแบบนี้มากเลยนะคนดู ไม่ได้รีวิวนาน อยากรู้ว่าแต่ละคันเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงข้างในมันเป็นแบบไหนนะว่ะเป็นแนวทางของน้องๆคนดูที่เพิ่งเล่นใหม่หรือว่าเล่นเก่านะอยากจะซื้อนะ นี่นะ ต่อไปรุ่นคันนี้นะผมตาดาวรุ่นเก่า กูไม่รู้เรื่องอะไรกูเรียกตาดาวอย่างเดียวเลยตอนนี้ นี่นะฮะโห body ก็ใหญ่เอาเรื่องอยู่นะทรงสูงดีนะฮะไปดูภายในครับผมขออนุญาตเปิดไฟนะผมนี่นะฮะไฟ อันนี้ก็จะรุ่นตัวเก่าหน่อยนะ ถามว่าเก่าก็ไม่เก่ามากดูเก้ดิ โห ใส่เอกสารได้โอ้ย2ชั้นด้วยว่ะทำไมเตียงนอนมันเอียงๆวะกันตกนะฮะ นี่เบาะลายนะครับผมโอ้โห my god ก็จะคลาสสิกคลาสสิกหน่อยนะครับผมสำหรับรถรุ่นนี้อุ้ยสวยอ๋ออุ้ยตรงกลางมันมีเหมือนจะมีไม้กันตกด้วยนะครับนี่เห็นไหมถ้าเรายกขึ้นมันจะกันตกใช่ปะไม่รู้นะพี่เดา คอนโซลจะเป็นผ้ากำมะหยี่ฮะตรงกลางนี่ไงพี่ดูออกเลยค่าผ้ากำมะหยี่เบาะหนังนะฮะรถรุ่นนี้เบาะหนัง ดูก็รู้นะครับผมว่าเป็นเบาะหนังนะครับผมนี่เบาะหนังนะ นี่นะครับผมนี่คุณลูกค้าสนใจก็ 18,000 นะฮะรถคันนี้ 18,000 ก็เก็บตังค์ได้แป๊บเดียวนะครับนี่ฮะ นี่ สนใจก็ง่ายๆนะคันนี้วางแก้วนะครับเดิมๆนะคลาสสิกคลาสสิกนี่วางแก้วตรงกลางใช่ปะเห็นไหมตรงกลาง มีไฟผ่าหมากตรงกลางเปิดแอร์นี่เห็นไหมโอ้โหเฟี้ยวจ้ารถรุ่นนี้นะฮะเฟี้ยวนะฮะเฟี้ยวเฟี้ยวดีเฟี้ยวดี สวยสวยสวย เป็นแนวทางผมนี่จบไปอีกแบบตาดาว รุ่นเก่าตาดาวแล้วใช่ปะต่อไปนี่ ต่อไปคันนี้นะผม Ranger เจออะไรเรนโนเนโรดวิดอะไรไม่รู้ <laughs> รุ่น Ranger R Ranger 2023 โอ้ยมันเหมือนกันนี่ว่า 2023 2021 เห็นไหมข้างในมัน เนี่ยข้างในไม่ต่างกันนะคนดู เห็นไหม เดี๋ยวพี่จะเอา 2021 ไปเลยนะครับผม ประมาณนี้นะ ไป let's go ไปดูข้างในกัน ข้างนอกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมรุ่นนี้ถามบอกได้เลยว่า แต่งแล้วสวยมากนะครับผมนี่สำหรับ R Ranger สวยมากนะครับผมโอ้โหดูถังน้ำมันโอ้โหดูพี่จะใหญ่ไปไหนวะถังน้ำมัน อุ้ย ใช่ไหมถังน้ำมันนะเนี่ย อุ้ยใหญ่เกิน ถังน้ำมันนะเนี่ย นี่ฮะแต่งสวยนะรถรุ่นนี้บอกได้เลยว่าไม่มีถือว่าพลาดนะครับผมของมันต้องมีนะครับผมสำหรับรถคันนี้นะฮะ ดูภายในกันนี่ประมาณนี้ ขออนุญาตเปิดไฟ นี่ไม่มีถือว่าพลาดนะรถรุ่นนี้โอ้โหบอกได้เลยว่าวัยรุ่นขับกันเยอะมาก เนี่ยครับผมโอ้โหปุ่มด้านบนนะแล้วก็มีเก๊ะนะครับโอ้โห พรีเมียมจัดข้างบนยืนได้นะครับผมยืนได้ยืนได้โอ้โหมีเตียง2ชั้นนะ น่าจะพับลงมาได้หรือเปล่าวะไม่รู้ว่ะหรือเตียงชั้นเดียว โอ้โหนี่น่าบอกเลยลูกเล่นเยอะมากรถรุ่นนี้ลูกเล่นเยอะมากโอ้โหแม่ก็ เตียงนุ่มๆนะผมเบาะน่าจะเป็นเบาะหนัง เบาะผ้าครับผมเป็นเบาะผ้า เบาะผ้ากำมะหยี่หรือเปล่าอีกแล้วนะครับผมนี่น่าจะใช่ไม่ผ้าก็กำมะหยี่นะผม ตัดด้วยคาดสีแดงนะผมตัดคาดสีแดงนะผมโอ้โหดูฝั่งคนนั่งซ้อนนะครับผมโอ้มีปุ่ม ปรับกระจกอย่างเท่โอ้โหอย่างก็หุ่นยนต์นะครับผมรถรุ่นนี้นะฮะโอ้โหดูดิ มีที่วางแก้วไหมเอ่ยมีนะฮะมีตรงไหนวะกูมองไม่เห็นเลย ไม่มีนะฮะเหมือนจะไม่มีนะฮะแล้วก็มีปุ่มปรับแอร์คอนโซลกลางไว้วางนะฮะ น่าจะวางแอร์ครับผมเกียร์น่าจะปรับด้วยมือนะครับผมข้างขวาเห็นไหมข้างพวงมาลัยนะครับผมเป็น Manual Shift Canal Shift อะไรไม่รู้พี่ก็พูดไม่ถูกนะนี่ฮะอ๋อมัน belt สีแดงนี่ว่าคนดูนี่ belt คาด belt สีแดงนะครับผมเบาะสีเทานะ เทาตัดดำนะครับผมโอ้โหแล้วก็ belt สีแดงโอ้สวยจัดว่ะเลย สวยจัดสวยจัดสวยจัดนี่นะฮะโอ้โหไม่ก็ นี่นะฮะเป็นอีกตัวเลือก บอกได้เลยว่ารถคันนี้ต้องมีนะครับผมทุกคนนะครับผมสำหรับสาวกหัวลากผมไม่มีถือว่าพลาดนะรถรุ่นนี้แรงด้วยนะฮะ บอกได้เลยว่าขวัญใจวัยรุ่นนะคันนี้สวยนะแต่งแล้วออกมาสวยมาก ประมาณนี้นะคนดูนี่คอนโซลก็ประมาณนี้นะครับ เผื่อเป็นแนวทางนะครับผมอยากได้นะ นี่ ประมาณนี้ครับนี่นะ R Ranger ไปเรียบร้อยนะครับผมต่อไป Vivo บอกตังก็หมดไม่หมดครับตังต่อไปครับผม Vivo นี่ Vivo บอกได้เลยว่ารุ่นนี้ฮิตมาก คนเล่นเยอะมากครับผมรถรุ่นนี้บอกได้เลยว่าเฟี้ยวสวยอีกแบบนะครับผมหูย ถังน้ำมันเบลเลอร์ดูดิคุณดู บอกได้เลยว่ารุ่นนี้ รถคนรวย รถแบบ taste ดี taste ดีหน่อยครับผม ดูยางครับผมดูล้อโอ้โห my god นะฮะไวโวนะครับผม สนใจก็จัดเลยนะครับผมดูครับพรีเมียมไปดูข้างในกันนะครับ โอ้โห my god อันนี้พี่สตาร์ทรถใช่ปะโอเค GPS เปิดไฟครับผมโอ้โหปุ่มอะไรโคตรเยอะเลยวะเนี่ย คนดูปุ่มอะไรเยอะจังวะโอ้โหเบาะแม่งนี่ โคตรพรีเมียมโอ้โหดูที่นอนดิคนดูมี มันเอนให้ด้วยอ่ะโอ้โห2ชั้นด้วยโอ้ my god มีสลูปข้างบนด้วยสลูปข้างบนอ่ะเห็นไหมหลังคา เป็นมันเห็นท้องฟ้าโอ้โหสลูปด้านบนอ่ะ อุ้ย มันต้องจัดแล้วเนี่ยคันเนี้ยโอ้โห my god ดู เก๊โคตรเยอะโอ้โหรถคันนี้คือแบบ เอาง่ายๆนะเนี่ยมีที่วางแก้วอะมีนะก็คือวางตรงคอนโซลเนี่ยตรงกลางอะเห็นไหม ไม่น่าจะตก สวยมากสวยมากคนดู รถคันนี้สวยมากสวยมากเบลสีน้ำเงินใช่ปะ โอ้ยมีม่านด้วยโอ้ยเพิ่งรู้ว่ามีม่านเห็นไหมฝั่งนู้นนะมีม่านด้วยนะ โอ้โห สวยจัดดูมีเก๊ะด้านบนอีกที่นอนก็นอนได้แล้วเนี่ยแค่นี้ก็นอนได้นะคนดู โอ้โหมีตู้เย็นด้วยเนี่ยตรงกลางเนี่ย ตู้เย็นนะคนดูเนี่ยให้ดูเนี่ยตรงกลางเนี่ยเป็นเก๊ะตรงเนี้ย ตู้เย็นนะ อุ้ยตู้เย็น ยืนได้ครับผมรถคันนี้ยืนได้แล้วโอ้ย อุ้ยน่าจัดน่าจัด my god น่าจัดจริง โอ้คอนโซลโคตรกว้างดูดิ มีแอร์เป่าด้วยโอ้โหแอร์เป่าหน้าโอ้โหเป่ามือเป่าแขนโอ้โห my god โอ้สวยจัดถ้าเปิดไฟสูงโอเคเนี่ยมันขึ้นอยู่นะไฟสูงอ่ะโอ้ my god สวยจัดดูไม้ดูไม้ดูไม้ โอ้โหเรือนไม้อย่างสวย อุ้ยไม่จัดไม่ได้แล้วเนี่ยคนเนี้ยอุ้ยอย่าบอกว่ามือจับโครเมียมใช่ปะ ใช่ไหมมือจับเปิดประตูโครเมียมใช่ปะฝั่งนู้นทำไมเห็นเหมือนโครเมียมวะ โอ้ดูเบาะโคตรหนานุ่มๆเลยนะโอ้โหเบาะไฟฟ้าด้วยนะรุ่นนี้ มีตู้เย็นด้วยนะโอ้โหรุ่นนี้มีตู้เย็นด้วย โอ้โห my god แต่พี่มีแล้วนะคนดู ใครยังไม่มีก็จัดได้เลยนะผมมีสลูปด้านบนด้วยดิโอ้โหโคตรสว่าง เฟี้ยวจ้า ประมาณนี้ครับผมสำหรับไวโวนะไม่มีถือว่าพลาดนะผมคันนี้อันนี้เสร็จเรียบร้อยผมต่อไป DAWN นะผม DF DAWN D DAWN นะผมไม่รู้ว่ารถรุ่นไหนนะผมนี่ต้องขอกราบอภัยไปด้วยนะครับผม มารับชมกันว่ารถรุ่นนี้จะเป็นแบบไหนพี่ว่าน่าจะสวยอยู่นะรุ่นนี้มาแล้วครับผมมานี่พี่ขออนุญาตสตาร์ทรถเลย นี่นะโอ้โหถังน้ำมันใหญ่อีกแล้วว่ะ อุ้ย ใหญ่เกิน นี่นะโอ้โหสวยอยู่นะรถรุ่นนี้ พี่บอกรถรุ่นนี้ ไฟมันจะเยอะมากเนี่ยไฟตรงเนี้ยไฟหน้ารถอะพี่แต่งแล้วนะ ไฟโคตรเยอะเลยไฟตรงหน้ารถตรงเนี้ยไฟเล็กๆเล็กๆอะถ้าใครอยากได้รถไฟเยอะๆเนี่ยแนะนำรถคันนี้เลยนะผม มันติดไฟโคตรเยอะเลยรถคันนี้ <laughs> ติดทั้งคันอะเอาง่ายๆอะโอ้โหโคตรเยอะรถรุ่นนี้ไฟอะ นี่นะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราดูด้านในกัน นี่ฮะขออนุญาตเปิดไฟนะครับนี่ขออนุญาตเปิดไฟ บอกได้เลยว่ารถรุ่นนี้พี่ก็จะพูดซ้ำอ่ะคือไม่มีไม่ได้อ่ะคนดูดูดิ ดูดิกว้างไหม โอ้เหมือนนั่งยานอวกาศคนดูเบาะดำด้วยนะโอ้โหอุ้ย อุ้ยเดี๋ยว อุ้ยมีบันไดด้วยว่ะ โอ้โห ไม่ก็นี่นะธีมดำหมดเลยว่ามองเห็นยากกว่าคนดูเห็นไหม มีลำโพงมีเก๊ะด้วยนะครับโอ้โหไม่ก็นี่นะคอนโซลก็จะมีแก้วที่วางแก้ว มีเก๊ะด้านหน้านะครับผมมีคอนโซลกลางมีเซ็นเซอร์ มี GPS เซ็นเซอร์อะไรจับด้านหน้าตรงกลางนะครับผมมีใบ เรียกว่ามีที่ปัดน้ำฝน3อันนะฮะเดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูนะที่ปัดน้ำฝนนี่เห็นไหม ที่ปัดน้ำฝน3อันนะฮะ โคตรเฟี้ยว โอ้โหพรีเมียมจัดแคบๆนะ แต่กว้างนะคนดูโอ้โห my god ดูดิที่นอน2ชั้นมีบันไดขึ้นด้วย สวยจัด สวยจัดสวยจัดเดี๋ยวไปดูด้านนอกนะ มันนี่นะที่ปัดน้ำฝนนะ3อันนะคนดู นี่โอ้โคตรเท่ สวยจัดคนดู โอ้มีแต่คันหน้าซื้อบอกได้เลยว่า ไม่มีไม่ได้นะฮะ มีแต่คันหน้าซื้อ นี่นะมีกันแดดข้างหน้าแล้วนะนี่เห็นไหมมีเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไรคิ้วกันฝนกันแดดเนี่ยนะ โอ้สวยจัดดูปุ่มนะฮะนี่ประมาณนี้ เนี่ยมุมมองคนขับก็จะประมาณนี้นะคนดูนี่ให้ดู โอ้บอกได้เลยว่าเฟี้ยวจัด นี่ ไม่มีไม่ได้นะคันนี้ไม่มีไม่ได้นะพรีเมียมจัดเลยนะคันนี้บอกได้เลยมีบันไดขึ้นที่นอนด้วย โอ้โห my god จัดดิรออะไรต่อไปคันสุดท้ายนะครับผม 30,000 นะคันสุดท้ายครับผมสำหรับ ฟิโอล่า ไฟแมนไม่รู้อ่ะพี่ก็ไม่รู้รุ่นนะแต่ว่านี้น่าจะเป็นลิขสิทธิ์เขานะแต่รุ่นจริงๆมันชื่อรุ่นอะไรฟอร์ทันฟออะไรนี่แหละขออภัยนะคนดูนี่มาดูรุ่นนี้กันนะผมรุ่นสุดท้าย ท้ายสุดนะครับผมบอกได้เลยว่ารุ่นนี้ไม่มีไม่ได้อีกแล้ว นี่ บอกได้เลยว่ารุ่นนี้แต่งสวยแต่งหล่อ บอกได้เลย ฟอร์ทันเหรอวะรุ่นไหนฟอร์ดหรือฟอร์ทันนี่แหละพี่ก็จำไม่ได้พี่เคยเห็นอยู่นะในประเทศเรานี่แหละ นี่ครับผมหูยหล่อจัดคันนี้ เป็นแนวทางนะผมใครอยากซื้อนะนี่แนวทางได้เลย สวยนะคันนี้ ถ้าแต่งออกมาดีๆสวยมากพี่เคยแต่งนะก็ลองไปดูคลิปเก่าๆได้นี่ สวยจริงน้องจิ๋วของเรานะครับผมจิ๋วแต่แจ๋วนะบอกได้เลยว่าจิ๋วแต่แจ๋ว นี่นะฮะ ข้างในนี่ก็จะพรีเมียมนะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน นี่มันจะเป็นคล้ายๆรถเขาเรียกว่ารถไฮบริดเหรอรถไฟฟ้านะ อารมณ์แบบนั้นนะอารมณ์แบบรถไฟฟ้านะคุณดู นี่นะเบาะโอ้โห เบาะด้านหลังโอ้โหมีตู้เย็นด้วยโอ้ my god อุ้ยเตียงนอนพับได้ ใช่ปะเนี่ยเตียงนอนพับได้นะ พับลงมาได้นะเตียงนอน2ชั้น นี่เก๊ข้างบนนะครับโอ้โหโคตรเยอะ กระจกใสปิ๊ง โอ้โหคันนี้ก็จะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะคล้ายๆแบบไฮบริดหน่อยนะครับผมรถไฟฟ้ามีตู้เย็นด้วยนะฮะนี่ตู้เย็นตรงกลางนะฮะ สำหรับใครที่ไม่รู้นะตู้เย็นนะครับเนี่ยตรงกลางเนี่ยไม่ใช่อะไรนะตู้เย็นนะ ปุ่มปรับแอร์โหปุ่มต่างๆโคตรเยอะเลยคุณดูมุมมองคนขับนี่ก็จะประมาณนี้นะคนขับ บุนบูนบุนบูนบุนบูนนี่ประมาณนี้โคตรกว้างมองเห็นทุกอย่างบอกได้เลยว่ามองเห็นทุกอย่างดูคนนั่งซ้อนจะนั่งยังไงวะเนี่ยโอ้โหขาปล่อยโล่งๆนะโอ้โหไม่มีที่วาง โล่งจัดอะวิววิวอะบอกได้เลย นี่ประมาณนี้คนดู สวยงาม บอกได้เลยว่าสวยงาม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับหมดเวลาหมดเวลาบอกได้เลยว่าเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นเก่าที่ตัดสินใจอยากจะซื้อรถแต่ละรุ่นแต่ไม่รู้จะซื้อรถรุ่นอะไรอยากต้องการแบบมุมมองคนขับแบบสวยๆเท่ๆเนียนๆ VIP หน่อยนี่ครับพี่ก็รีวิวให้ดูก็เข้ามาดูกันได้นะผมเพื่อเป็นแนวทางที่อยากจะตัดสินใจที่จะซื้อนะครับผมประมาณนี้นะโอเคผมสำหรับคลิปนี้ใครที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง 1ccp ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย